สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมายามแห้วหนูนะครับใส่ไว้ ไปเบิ่งว่าสิถึกบ่ครับพี่น้องไป วังเช้าบ่ได้มายาม ต่างคนต่างยากครับพี่น้อง เป็นจังได ถึกบ่
ถึกถึกโตง่ายหมด
ใส่ โอ้ถือครับพี่น้องถือครับพี่น้อง
กินจนได้วะ
เต็มใหญ่เต็มใหญ่ใส่โอ้ยเสียงห้องไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้ย ปาดพี่น้องเบิ่งครับ เอ้ยหนูยักษ์ตัวนี้ เบ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย พี่น้องพี่น้อง ปาด ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ของแท้ของแท้ มัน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  แต้มนี่แต้มเดียวก็อยู่เลยล่ะ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง เฮ้ยของแท้บ่
ถือจนได้อ่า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 
เออสามมือผ่านไปถึงจังไดครับพี่น้อง มาสู่มือ ตาห้องก็เสียงก็สนุกเบาเถอะ
ไปเก็บเหล้า
เบิ่งโชว์โชว์เว้ยของแท้ครับตัวแม่ตัวเถิกเนี่ย
ถูกไหม
เฮ้ยใหญ่ตัวละ สุดยอดสุดยอด
เลยสอง พอไปเก็บ
ตัวเดียวพ่อเลยครับ <laughs> ผมพยายามอีกเสีย
ไปตัวไปขึ้นทุน
โอ้ขึ้นพยายามเทิงอีก มันครับพี่น้องโอ้ยของแท้ของแท้ บักให้เอฟเรียบเลย ตัวใหญ่เบ้อเลยนะครับพี่น้อง มันมันมัน
เมื่อแล้วมีกันอยู่ที่หลังเยอะอีกสองหลัง
อีกสองหลังยุงเทิงครับ แต่ว่าหลังนี่ ผู้ใส่เพิ่นก็คุ้มเลยล่ะเพิ่นว่า ได้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใหญ่อีหลีเลยรุ่นแม่พันธุ์เลยดินี่
เออยังอยู่
เนาะ
เออคอยดีขาแล้ว
เบิ่ง เดี๋ยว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 
พอยัง
โอ้ใหญ่อีหลีเว้ย ของแท้ของแท้ มาต่ออีกครับพี่น้องอยู่ทั้งโคก อยู่นี่ใส่ไว้จักหลัง หลังเดียว
ใส่วะ
นี่เขาลักไปเลยสิ แม่นอยู่ทั้งพุ่นติที่ทางทางไว้แม่
อืม อืมผูกไว้อยู่ไหม
ติ เบิ่งดีๆตัว
มีงัวยำไปแล้ว
เขาเห็นเครื่องไม้เขาก็นำติ
งัว
โอ้ง่วง โอ้ง่วงบ่เข้ามานี่เด้อ
งัวเขาใหญ่ไม่ใหญ่มาอยู่แล้ว มาอยู่ไหนวะ
เสียไปใจนั่น ตอนนี้สิค่ำแล้วพี่น้อง พยายาม ตัวตัวบักใหญ่หันนี่ก็สุดยอดเลยล่ะ คุ้มค่าที่รอคอย สามมื้อเนาะแม่นบ่ สามมื้อสองว่ะ มาแต่มื้อแรกแล้วมื้อนี้ มื้อมื้อนี้มื้อที่สามอ่ะถือ สามวันที่รอคอย
มันพาไปอีกแล้ว
นี่ครับไม้พี่น้อง เฮ็ดไม้ไว้ แต่ว่าบ่วงเหี่ยวเสีย จังไดบุ หนูลากไปอีกแล้วติ
ไหนบุ
เอาพี่น้อง สิค่ำแล้วครับ ผู้นั้นก็ ใส่ไม้ครับ กำลังสิใส่บ่วงไม้ ได้แต้มหนึ่งถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ